สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Crossover suv ของค่าย มาสด้า นะครับ MAZDA CX-30 รุ่นใหม่ล่าสุด รอบนี้ผมจะนำรถรุ่นนี้มาทำการทดสอบสมรรถนะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นสมรรถนะของ MAZDA CX-30 ว่าจะมีความโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้ MAZDA CX-30 คันนี้นะครับเข้ามาทำตลาดเรียกว่าลดช่องว่าง แล้วก็เข้ามาเติมเต็มนะครับระหว่าง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า สำหรับ Mazda CX-30 รุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์ในเจเนอเรชันที่ เจ็ด นะครับ เรียกว่าต่อจาก Mazda สาม สดๆ ร้อนๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ถูกติดตั้งเข้ามาเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทั้งหมด ถึงแม้ว่า Mazda CX-30 นะครับจะใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Mazda สาม นะครับ แต่ว่ามาพัฒนาต่อยอดให้เป็นรถยนต์ Crossover suv มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาหลายจุดเช่นกันครับ Mazda CX-30 คันนี้นะครับสีเทาเข้มนะครับหรือที่เรียกว่า Machine Grey นะครับเข้ามาทำตลาดด้วยกัน สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น C ตั้งราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนรุ่นถัดขึ้นไปนะครับก็คือรุ่น S ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปรุ่น SP นะครับท็อปสุดในตลาด ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ จุดเด่นของ Mazda CX-30 คันนี้นะครับก็คือการได้ใช้แพลตฟอร์มในเจเนอเรชันที่ เจ็ด ของ Mazda นะครับ เรียกว่าใช้เหมือนกับในรถยนต์ Mazda สาม นะครับ มี สอง รุ่นที่ทำตลาดอยู่ในบ้านเราตอนนี้เป็นรถยนต์ในเจเนอเรชันที่ เจ็ด เหมือนกันนะครับ ก็คือการได้อัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแพลตฟอร์มใหม่ๆเข้ามานะครับ เป็นแพลตฟอร์ม Skyactiv สำหรับภายในก็จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเช่นกันนะครับ ภายในก็เหมือนกับในรถยนต์ Mazda สาม นะครับ เป็นเจเนอเรชันล่าสุดนะครับ เน้นความหรูหรา สปอร์ต รวมทั้งการใส่ใจในด้านการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์รอบตัวรถ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ มีความสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ทุกการออกแบบ Mazda คำนึงถึงการใช้งานเป็นหลักครับ และที่เด่นๆอื่นๆนะครับก็คือเบาะนั่งนะครับ โอบกระชับแนบกับสรีระทำให้เราไม่เมื่อยแล้วก็นั่งได้อย่างสบายด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเบาะรองศีรษะด้านบนนะครับยังคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยจากการชนหรือว่าจากอุบัติเหตุเป็นหลักด้วยครับ และจุดเด่นๆของรถรุ่นนี้นะครับก็คือการแดมภายในห้องโดยสารนะครับทำให้มีความเงียบของห้องโดยสารมากขึ้นนะครับ รวมถึงการติดตั้งลำโพงโบสเข้าไปถึง สิบสอง ตำแหน่งนะครับ มีเสียงกลางแหลมเสียงเบสเข้าไปนะครับทำให้มิติของเสียงใน Mazda CX-30 ใหม่นะครับมีมิติที่โดดเด่นเลยทีเดียวครับเช่นเดียวกับระบบความปลอดภัยในรถรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะอัปเกรด G Vectoring Control มาเป็น G Vectoring Control Plus ล่าสุดนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังติดตั้งระบบความปลอดภัยมาเรียกว่าจัดเต็มครบครันนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดหรือว่าใน segment นี้นะครับ ในด้านระบบความปลอดภัย Mazda CX-30 ไม่เป็นรองใครในตลาดครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทดสอบสมรรถนะของรถรุ่นนี้นะครับ เรามาดูขุมกำลังของ Mazda CX-30 นะครับ Mazda CX-30 รุ่นนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ พร้อมกับระบบวาล์วแปรผันคู่ที่เรียกว่า Dual เอส วี ที ครับ โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับมีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ โดยมีอัตราส่วนกำลังอัดสูงถึง สิบสาม ต่อ หนึ่ง นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับที่ หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรนะครับที่ สี่พัน รอบต่อนาทีครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด Direct Injection นะครับ พร้อมกับรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล อี แปดสิบห้า นะครับ นอกจากนี้เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับยังผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro โฟร์ นะครับหรือว่ายูโรระดับ สี่ นะครับ โดยเคลมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยไว้อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังนะครับ หรือว่าชุดส่งกำลังชุดเกียร์แบบ Skyactiv Drive แบบอัตโนมัติ หก จังหวะ พร้อมกับ Manual Mode นะครับแบบ Active Matic ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบ Mazda CX-30 คันนี้นะครับ ไปลองดูนะครับว่าสมรรถนะที่ออกมาจะทำได้โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ ผลทดสอบสมรรถนะของ Mazda CX-30 ในช่วงเร่งออกตัวนะครับ ศูนย์ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ สี่จุดแปด วินาที ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ สิบจุดหก วินาที และ quarter mile นะครับ ศูนย์ถึง สี่ร้อยสอง เมตรทำได้ สิบเจ็ดจุดหก วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สมรรถนะความเร็วปลายนะครับ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ ยี่สิบแปดจุดสอง วินาที ส่วนอัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึง หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับทำได้ สามสิบเอ็ดจุดแปด วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ผลทดสอบช่วงเร่งแซงนะครับ เราแบ่งการทำงานออกเป็นช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ ห้าจุดเจ็ด วินาที ช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ เจ็ดจุดห้า วินาทีครับ สำหรับตัวเลขผลทดสอบที่ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งออกตัวนะครับ ช่วงเร่งทางยาว ช่วงเร่งแซงนะครับ ผลทดสอบของ Mazda CX-30 ถือว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งที่ดี แล้วก็โดดเด่นมากรุ่นหนึ่งในตลาดเลยทีเดียวครับ ในด้านของการทดสอบประสิทธิภาพเบรกนะครับ เบรกในเมืองหรือว่า หกสิบถึงศูนย์นะครับ เบรกจนรถหยุดนิ่งทำได้ สิบสี่จุดเจ็ด เมตรนะครับ ที่ หนึ่งจุดศูนย์ จี ส่วนเบรกนอกเมืองนะครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์นะครับ เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันนะครับ ทำได้ สี่สิบจุดเจ็ด เมตร ที่ หนึ่งจุดศูนย์ จี เช่นกันครับ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพเบรกที่ออกมานะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ทำได้โดดเด่นมากๆ มีระยะเบรกที่มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเลยทีเดียวครับสำหรับค่า G ที่ออกมาทำได้ หนึ่งจุดศูนย์ จี ทั้งเบรกระยะสั้นนะครับ หกสิบถึงศูนย์ แล้วก็ หนึ่งร้อยถึงศูนย์ เบรกระยะยาวนะครับ ที่ความเร็วสูงนะครับทำค่า G ได้ หนึ่งจุดศูนย์ จี ถือว่ามีระยะเบรกแล้วก็มี balance ตัวรถที่ดีมากๆเลยครับสำหรับ Mazda CX-30 คันนี้ครับ วัดระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับ เราเปิดแอร์แรงลมเบอร์หนึ่งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เหมือนกับการขับใช้งานจริง เราวัดที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วัดได้ หกสิบ เดซิเบลครับ ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ หกสิบสอง เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ หกสิบสี่ เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ หกสิบหก เดซิเบล เอ ครับ เมื่อนำมาเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มอย่าง เอ็ม จี เอช เอส ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ ก็พบว่าตัวเลขมีความใกล้เคียงกันทั้งอัตราเร่งนะครับ ช่วงเร่งแซงแล้วก็ช่วงเร่งทางยาว รวมทั้งระยะเบรกด้วยครับ เรียกว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับ มีตัวเลขประสิทธิภาพของผลทดสอบที่ออกมานะครับ ใกล้เคียงกันแล้วก็ทัดเทียมกันเลยทีเดียวครับ สมกับเป็นคู่แข่งที่เรียกว่าคู่คี่สูสีกันในตลาดมากรุ่นหนึ่งเลยครับ เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของ Mazda CX-30 นะครับก็เรียกได้ว่าภายในดูสปอร์ตพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ คอนโซลกลางตกแต่งแบบ two-tone นะครับ สีน้ำตาลสลับดำนะครับ มีเดินด้ายตะเข็บเรียกว่าเป็นดีไซน์สมัยใหม่นะครับ จอตรงกลางตรงนี้เป็นจอขนาด แปดจุดแปด นิ้ว ในคลิปแรกนะครับ หลาย ๆ ท่านก็ถามผมว่าจอที่ติดตั้งลักษณะที่จมลงไปแบบนี้ ผู้โดยสารหรือว่าผู้ขับนะครับ มองเห็นหรือเปล่านะครับ ผมในตำแหน่งของผู้ขับนะครับ สามารถมองเห็นพอดีนะครับ ขอบด้านล่างของจอ เมื่อมองจากในตำแหน่งคนขับก็จะสามารถเห็นจอขนาด แปดจุดแปด นิ้วตรงนี้พอดี จอตรงกลางตรงนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อระบบที่เรียกว่า Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ สามารถรองรับ iOS แบบ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับ รองรับการเชื่อมต่อทั้งแบบ Wi-Fi นะครับ Bluetooth รวมทั้งการเชื่อมต่อด้วยระบบ ยู เอส บี ครับ นอกจากนี้นะครับจอตรงกลางตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปนะครับปรับแต่งนะครับข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แล้วก็เข้าไปดูกราฟการทำงานของรถคันนี้นะครับรวมทั้งข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์นะครับเข้าไปปรับเซตได้ รวมทั้งระบบ Entertainment นะครับระบบการสื่อสารต่างๆ ระบบนำทางนะครับ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็จะปรากฏภาพซึ่งเป็นแผนที่นำทางแบบ Google Map มาให้นะครับ เราจะนำทางผ่าน Google Map นะครับไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างแม่นยำแล้วก็สะดวกสบายเลยทีเดียวครับ จอ แปดจุดแปด นิ้ว Wide Screen ของรถรุ่นนี้นะครับ ยังสามารถแสดงภาพรอบทิศทางนะครับ ฝั่งซ้ายสุดก็จะเป็นกล้องแสดงภาพรอบทิศทางโดยมีกราฟิกขึ้นมานะครับ เป็นการแสดงภาพจากด้านบนถ่ายลงมานะครับ เป็นภาพจำลอง แล้วก็มีภาพรอบทิศทางบอกตำแหน่งของเรานะครับ ว่าจอดอยู่ใกล้หรือว่าไปชิดอะไรหรือเปล่านะครับ แสดงสิ่งกีดขวางเข้ามารอบคันครับ ส่วนจอด้านขวานะครับ เป็นภาพขนาดใหญ่นะครับ เป็นภาพด้านหน้าทำให้เราจอดรถได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับเส้นกะระยะใกล้ไกล สาม จุดด้วยกันนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถดูภาพนะครับการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพจากด้านหน้านะครับ ภาพจากด้านข้างนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพจากซุ้มล้อด้านข้าง ตรงนี้มีประโยชน์ในการจอดแนบฟุตบาท เราจะเห็นได้ว่าล้อของเราชิดกับฟุตบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้นะครับ หน้าจอก็ยังถูกควบคุมผ่าน Center Commander นะครับ เป็นการควบคุมผ่านปุ่มตรงกลางคอนโซลขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่ ทำให้ผู้ขับนะครับหรือว่าผู้โดยสารด้านหน้านะครับใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับตามปรัชญาของ Mazda ที่เรียกว่าจินไบอีไตครับด้านเครื่องเสียงภายในรถรุ่นนี้นะครับติดตั้งลำโพงโบสสิบสอง ตำแหน่งนะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับกลางแหลมแล้วก็ลำโพงซับวูฟเฟอร์มาให้ทำให้เสียงในรถรุ่นนี้นะครับสามารถให้เสียงอย่างมีมิติ แล้วก็ให้ความสุนทรีในการรับฟังเสียงได้อย่างเต็มที่ครับ ด้านชุดควบคุมแอร์นะครับเราสามารถเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถ sync เพื่อจะควบคุมอุณหภูมิในทิศทางเดียวกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอุณหภูมิก็จะถูกปรับลดในระดับเดียวกันพร้อมกันนะครับแต่ว่าถ้าเรายกเลิกปุ่ม sync นะครับก็จะสามารถควบคุมอุณหภูมิแยกส่วนซ้ายขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีปุ่มควบคุมแรงลมนะครับทิศทางของลมแอร์ในรถคันนี้นะครับให้ความสะดวกสบายหน้าจอมองเห็นชัดเจนด้วยครับพวงมาลัยของ Mazda CX-30 ใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยทรงกลมแบบสามก้านนะครับพร้อมระบบมัลติฟังก์ชันที่ติดตั้งมาดีไซน์ของพวงมาลัยเรียกว่าดูหรูหราแล้วก็ทันสมัยเลยทีเดียวนะครับการออกแบบมีทั้งสไตล์วินเทจเข้ามาผสมผสานกับความร่วมสมัยนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์วัสดุที่ติดตั้งเข้ามาแบบพรีเมียมด้วยครับ นอกจากนี้นะครับชุดควบคุมทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมระบบเสียงนะครับของรถคันนี้นะครับเปลี่ยน track เพลง ชุดควบคุมระบบสั่งงานด้วยเสียงรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์ รวมทั้งข้อมูลการทำงานต่างๆนะครับซึ่งจะปรากฏอยู่บนมาตรวัดเรือนไมล์ตรงกลางนะครับทำงานสอดประสานกันเราสามารถปรับแต่งมาตรวัดเรือนไมล์ได้นะครับสำหรับจอตรงกลาง และก็ดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ของการทำงานในรถคันนี้ได้ด้วยครับ ชุดควบคุมทางฝั่งขวานะครับเป็นชุดควบคุมที่เรียกว่า Mazda Radar Cruise Control นะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมกับปรับระยะห่างที่ปลอดภัยจากรถคันข้างหน้านะครับ สามารถปรับตั้งระยะห่างได้ด้วยนะครับ บนพวงมาลัยของเรานะครับ นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกับระบบนะครับ Lane Keep Assist System นะครับเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ รวมถึงระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ หรือที่เรียกว่า Lane Departure Warning System ครับ มาตรวัดเรือนไมล์มีดีไซน์ที่หรูหราและก็มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มองเห็นชัดเจนฝั่งซ้ายสุดนะครับ หรือว่าด้านซ้ายสุดก็จะเป็นวัดรอบนะครับ ฝั่งขวาสุดนะครับก็จะเป็นการบอกนะครับ ปริมาณน้ำมันในถังนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของการทำงานของเครื่องยนต์ครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว ซึ่งจะบอกข้อมูลการทำงาน บอกความเร็วของรถนะครับ แล้วก็แสดงข้อมูลการทำงานต่างๆ บริเวณตรงกลางนะครับ ที่จะปรากฏขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะบอกอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ ข้อมูลการทำงานนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกราฟิกระบบความปลอดภัยที่จะขึ้นมานะครับ เราสามารถปรับตั้งระยะใกล้ๆได้นะครับ ทำให้เราปรับตั้งได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มองเห็นชัดเจนครับ นอกจากนี้ก็ยังทำงานเกี่ยวเนื่องกับระบบความปลอดภัยต่างๆ แสดงตำแหน่งเกียร์นะครับ อุณหภูมิของรถนะครับ โหมดการทำงาน แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะบอกมาบนหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วตรงกลางครับ Mazda CX-30 ติดตั้งกระจกซันรูฟให้มาด้วยนะครับ สามารถควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับ เข้ามานั่งในตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลังดูนะครับ ก็พบว่าพื้นที่ด้านหลังไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะครับ ยังนั่งในแบบกระชับอยู่นะครับ ก็ไม่ได้โอ่อ่ามากมาย แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่เพียงพอนะครับ พื้นที่ในส่วนของพื้นที่วางขา legroom ก็ยังพอมีเหลือพอสมควรนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับ พื้นที่ช่วงขาก็ยังวางได้อย่างสบาย แล้วก็สามารถยืดขาเข้าไปใต้เบาะของรถคันข้างหน้านะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ส่วนเข่านะครับ เรียกว่าเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งฝ่ามือครับ ส่วนพื้นที่ headroom นะครับ หรือว่าพื้นที่เหนือศีรษะลองวัดดูนะครับ ตอนนี้เอากำปั้นวางบนศีรษะดูแล้วนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือ เรียกว่าเหลืออยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งกำปั้นกับระยะนี้เลยครับ มีพื้นที่เหลือเฟือ ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ น่าจะนั่งได้อย่างสบายอยู่ครับสำหรับคอนโซลกลางนะครับ เป็นคอนโซลกลางขนาดใหญ่ ด้านหลังก็จะมีช่องแรงลมแอร์มาให้ถึง สอง ช่องนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ไม่ได้เจาะช่องเว้าหลบมาให้วางโทรศัพท์ได้ด้วย หรือว่าเป็นช่องสำหรับเสียบชาร์จไฟนะครับ เป็นช่อง ยู เอส บี หรือว่าช่อง power outlet มาให้นะครับ ไม่อย่างนั้นก็จะมีความลงตัวจากการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ Mazda ซี เอ็กซ์-30 คันนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ แต่ว่ามีซุ้มหลบเพลาขนาดใหญ่นะครับ ด้านหลังตรงกลางเข้ามานะครับ เรียกว่าทำให้เสียพื้นที่ในการวางขาหรือว่าพื้นที่ส่วน legroom ด้านข้างออกไปพอสมควรครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทดสอบรถยนต์ Crossover suv รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Mazda นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์-30 นะครับ เพื่อนๆคงจะได้เห็นแล้วว่าผลทดสอบเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งระยะเบรกรวมทั้งระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร เพื่อนๆสามารถนำผลทดสอบตรงนี้ไปเปรียบเทียบข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกท่านด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท มาสด้าเซลประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการทดสอบกันครับ และวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ